ช่วงนี้นะครับก็ให้ว่ามรสุม กระหน่ำนกพงศกรเป็นอย่างมากนะครับ สั่งลูกน้องให้ตั้งสตินะครับบ่ให้ตอบโต้โลกโซเชียลครับ สร้างผลงานต่อไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีวัยรุ่นนะครับบุกเข้ามาทำลายหมอลำ ทำข่าวของนะครับเสียหาย ทีมงานเสียงวิหกนะครับเพิ่นก็เลยต้องยุติการแสดงอย่างกะทันหันนะครับ เพิ่นก็ได้ฝากขอโทษ พี่ๆน้องๆมานำโอกาสนี้นะครับ เพิ่นช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมรสุมชีวิต ของคณะหมอลำเสียงวิหกนะครับ ก็หลังตั้งแต่น้องยูกินะครับ เพ็ญผกาเพิ่นได้ลงจากวงนะครับช่วงนี้ก็มรสุมเข้ามาหลายอีหลีนะครับ ก็ขอให้เพิ่นสู้ๆนะครับสู้ต่อไป สร้างผลงานดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังนะครับ ก็มีคนมาให้กำลังใจอย่างหลายนะครับอย่างบางคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้หัวหน้านกสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคน หัวหน้านกต้องให้มีคน เฝ้าทางเข้าทางออกนะครับในทีมงานการแต่งตัว ให้มีทางเข้าทางเดียวเป็นกำลังใจให้หัวหน้า นกต่อไป นะครับเพิ่นก็บอกว่าให้ไปทำบุญ สะเดาะเคราะห์นะครับเพิ่นก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้บอสนี่แหละครับเนื่องจากกรณีคนบุกเข้ามา ทำลายหมอลำนะครับ ก็บ่เข้าใจคือกับวัยรุ่นเป็นหยังคือเป็นจังซั่น บ่ให้เกียรตินะครับนักแสดงหรือว่าหมอลำเลย จังซี่นะครับต้องจับมา ลงโทษให้ได้นะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับดูแลความปลอดภัย ซึ่งหลังเวทีนะครับมันก็เป็นหม่องส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าเป็นหยัง จังเข้าไป บุกลุก ทำลายคนอื่นได้ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่ดีบ่ถูกต้องเป็นอย่างมากนะครับ ช่วงนี้ก็มรสุมนี่ โหมเข้ามาอย่างกระหน่ำอีหลีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับเครื่องเสียงโครงเหล็กเวทีหมอลำเสียงวิหกนะครับ ก็ถล่มนะครับลงมา แต่ว่าก็ยังบ่ทราบสาเหตุแล้วก็แฟนคลับนะครับให้กำลังใจกันยกใหญ่ หลังจากนะครับเจ้าของกิจการเครื่องเสียงวงดนตรีดังนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่า เมื่อยเลยผมสู้ๆครับทีมงาน ในโพสต์นะครับเห็นภาพเวทีหมอลำคณะดังก็คือ ของหนุ่มนกเข้านี่แหละครับ แล้วก็เกิดความเสียหายเต็มไปด้วยโครงเหล็กและก็ลำโพง ที่พังถล่มลงมาครับ สายลำโพงขาดหมดนะครับ ซึ่งผู้โพสต์นะครับเพิ่นก็บ่ได้ระบุถึงสาเหตุนะครับ แฟนคลับก็ต่างเข้าให้กำลังใจคอมเมนต์กันมากมายนะครับ เช่นเป็นกำลังใจให้เด้อครับ คือเป็นแนวนั้นครับสู้ๆเด้อ โอ้ยเมื่อยนำ ผิดพลาดแนวใดน้อคือ บ่มีลมสู้ๆเด้อทีมงานเกิดอะไรขึ้นกับเสียงวิหกน้อช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นครับ Facebook หมอลำเสียงวิหค เพิ่นก็ได้โพสต์ภาพ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับโดยระบุว่า ยังคงต้องก้าวต่อไป ขอเพียงแรงใจ ให้พวกเราสู้ ครับก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับเพิ่นก็บอกว่าเห็นข่าวๆนะครับว่ารถเวทีเกี่ยวเส้นสลิงขาตู้ลำโพงนะครับมันเลยเฮ็ดให้ ลำโพงนะครับพังลงมานะครับ ซึ่งก็มีความเสียหายแน่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องใส่ในการ แสดงทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันขาดลำโพงบ่ได้แต่ว่าหนุ่มนกเพิ่นก็แก้ปัญหาของเพิ่นเนาะครับ ว่าเฮ็ดจังใดเนาะครับ มันก็มีทีมงานคอยซอยเหลือกันอยู่แล้วครับหลังจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับหนุ่มนกพงศกร เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าเรื่อง เหตุที่ลำโพงถล่มลงมานะครับบ่แม่นเวทีพังเพิ่นบอกว่าจั่งซี้นะครับ แล้วก็ มีลำโพงเสียหายนะครับ เสียงกลางพังไปสี่ใบนะครับก็ต้องเอาไปซ่อมก่อน และก็มีลอกที่ใส่ดึงลำโพงนะครับขึ้นนั่งร้านพังไปด้วย ก็ต้องหาลอกจากที่อื่นมาใส่ทดแทนนะครับ เพราะว่าทางวงมีงานทุกมือนะครับ ถามว่ากระทบบ่มันก็กระทบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องใส่ลำโพงน้อยลง จากที่ใส่ข้างละสิบสองตัวก็เหลือข้างละสิบตัวอย่างเรื่องนี้นะครับหนุ่มนกก็ตกใจ เพราะบ่อยากให้มีอะไรเสียหายนะครับ ในการทำงาน เพราะมันต้องใส่ทุกมือ เพิ่นก็เผยว่า ดีใจนะครับที่ขอบคุณแฟนๆยังคอยเป็นห่วงอยู่ บ่ว่าสิอิหยังเกิดขึ้นก็ซอยเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อครับ ช่วงนี้ในภาวะที่ หมอลำเสียงวิหกนะครับต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าน้องยูกินางเอกสาวน้อยนะครับก็ได้ ลงจากหมอลำเสียงวิหกนะครับไปขึ้นกับ ไหทองคำนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับ จริงๆนะครับผู้ใดอยู่ในสภาวะของหนุ่มนกพงศกรนะครับที่เป็นผู้บริหารวง ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาครับบ่ว่าสิเป็น ด้านการแสดงนะครับถามว่ามีผลกระทบบ่ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าการหานางเอกนะครับ มันก็มีอยู่แต่ว่า กสิหาท่านที่ท่านใด บทบาทนั้น มันก็ค่อนข้างสิยากนะครับเพราะว่าการล่ำแต่ละโตนะครับมันมีบทบาทไผบทบาทมันอยู่แล้ว แม้แต่ตอนนี้นะครับสิมีแว่วๆว่ามีผู้มาแทนน้องโยกีแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าให้บทบาทมันคือกันมันก็ยังบ่คือกันนะครับก็ต้องหาคนใหม่เข้ามา แทนทันทีนะครับ ก็ถือว่า มีผลกระทบบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแม้แต่งานแสดงก็มีทุกมื้อเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่า ขอโทษนะครับแฟนคลับต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับน้องโยกินะครับที่สิไปทำการแสดงอยู่ไส เมื่อน้องโยกิลงแล้วก็ต้องให้เกียรติการตัดสินใจนะครับ ความเสียใจ ก็มีครับแต่ว่าก็ต้องเก็บไว้นะครับ สิ่งใหม่ๆ ก็ต้องสร้างสรรค์ผลงานให้มันดีต่อไป บ่มันว่า เจ็บแล้ว ลุกขึ้นบ่ได้นะครับ อันนั้นมันเก็บไว้ข้างหลังสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับมันก็ย่อมผ่านไป เฮาต้องหาสิ่งใหม่เข้ามาเติมเต็ม ให้คณะของเฮานะครับ ได้ยืนสู้ต่อไป ยืนยงต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาให้กำลังใจกันอย่างมากมายนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เฮ็ดให้ ยืนหยัดสู้ต่อไปก็คือกำลังใจ จากแฟนคลับต่างๆนะครับ ว่าบ่ได้ทิ่มกัน ถึงแม้น้องโยกิสิลงด้วยเหตุผล ส่วนตัวนะครับบางประการที่ บางอย่างมันอาจสิเว้าบ่หมดดอกครับ มันมีอีหยังลึกๆอยู่เฮาก็สิบ่ สามารถเข้าไปล่วงรู้ได้ดอกครับบ่สามารถสิไปก้าวก่ายในเรื่อง สิทธิ์ส่วนบุคคลเนาะครับมันก็ให้เกียรติกัน อย่างนี้ก็ให้แฟนคลับ ซอย ติดตามผลงาน ของหมอลำเสียงวิหกกันต่อไปนะครับว่าเพิ่นสิ สร้างผลงานแบบใดแนวใดขึ้นมาเรื่อยๆฝากแฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับ